ดินทางหรือว่าจะไปเมื่อไหร่นะ อ้าวแอบโดนแอบถ่ายแล้วเนี่ยมีสาวๆแอบถ่ายแล้วท่านบุญโฮม อ่า ผมนึกถึงท่านคนแรกเลยนะเนี่ยตลอดเลยเนี่ย อ่าอ่าอีกแล้วใช่ไหม อ้าวบังครับบังอ้าวไปดูหน่อยดิมันเป็นยังไงอ้าวอ้าวไปทางนู้นดูดิโอ้วันนี้กี่กองเนี่ยไหนขอดูหน่อยดูหน่อย
น่าจะหลายกองอยู่นะครับ
อ่าดูให้มันจ่าๆเลยท่านนะอ้าว อ้าวเขาทุบไปแล้วครับเป็นที่น่าเสียดายท่านเห็นไหมตรงตึกสีแดงๆเนี่ยเนี่ยตึกสีแดงเนี่ยนะครับข้างๆก็มีตรงนี้ก็มีแต่ก่อนมันเป็นโรงแรม โรงแรมไหนโรงแรมนอนรอความตายครับอ่าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับมีหลายที่ครับข้างหลังก็จะมีนะครับคือเขาต้องการที่จะว่าถ้าได้ตายตรงนี้นะ ไปสวรรค์แน่นอนครับหนีไม่พ้นเลยนี่คือคติของเขานะเพราะตรงนี้แหละครับคือท่ามณิกนิกา
มณิกนิกา
หรือ ว่าท่าตุ้มหูที่องค์พระศิวะทำร่วง
ผ้าตุ้มหู ตุ้มหูร่วง
โอเคโอเคเออ
โอเคไม่สอน
มันบอกว่าเบาๆหน่อยนะครับถ่ายรูประวังระวังหน่อยนะหลบๆหน่อยนะ